บุฟเฟ่อาหารอินเดีย หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนมาทานบุฟเฟ่อาหารอินเดียนะคะ ในย่านสีลมในราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทานได้ถึง สอง ชั่วโมงเลยนะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้เราจะมาทานอะไรกันบ้างค่ะ บุฟเฟ่อาหารอินเดียราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อยู่ที่ตึกเจวเวลรี่เทรดเซ็นเตอร์ ชั้น บี หนึ่ง โซนศูนย์อาหาร จากร้านที่มีชื่อว่า Karachi Delight โดยอาหารของที่นี่มีให้เลือกประมาณ สิบ อย่าง และเป็นอาหารสไตล์อินเดียเหนือ ที่รสชาติไม่แรงมากไป เหมาะกับคนที่เพิ่งมาลองทานอาหารอินเดียค่ะ โอ้ มาแล้ว อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่เราได้มานะคะ ก็จะมี เอ่อ ข้าวอยู่ด้านล่างนะคะ แป้งนาน อันนี้น่าจะเป็น เนื้อไก่ แล้วก็มีแกงอีกประมาณ สามถึงสี่ ชนิดค่ะ ส่วนตัวน้ำจิ้มก็จะมีมาให้สองแบบนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่จะลองทานอาหารอินเดียแบบจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวข้าวมันจะมีความ รสชาติคล้ายๆกับข้าวหมกไก่
ก็เหมือนข้าวหมกไก่
อืม เหมือนข้าวหมกไก่เลย ส่วนในแป้งนานอันนี้ก็อร่อยดีค่ะ อืม มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วแต่คนชอบค่ะถ้าคนที่ไม่ชอบข้าวหมกไก่
อืม
ให้ให้ลองเป็นแบบ แปดสิบก่อนเบาๆเออ
เบาๆ และนี่นะคะก็คือบทสรุปของการไปทานอาหารอินเดียแบบบุฟเฟ่ต์ในวันนี้นะคะ สุดท้ายเราก็ต้องกลับไปที่ อาหาร local ของเราเหมือนเดิม เอามากินแก้เลี่ยนไง เป็นไงคะคุณ
ยังค่ะยัง
แก้เลี่ยนได้ไหมคะ
สุดยอดอะ ปรบมือให้เจนกค่ะ
เพราะว่าอาหารก็อร่อยนะคะ อาหารอินเดียไม่ใช่ไม่อร่อย แต่ว่ามันอยู่ที่ คนชอบหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วเราจะมาลองชิมขนมอินเดียกันนะคะ ไม่มีกลิ่น ดูลักษณะมันจะเหมือนแบบ เหมือนมันมีน้ำเชื่อม ยังไง หวาน เหนียวเหนียวนี่ อันนี้นะคะ ก็จะ เป็นขนมหวานอีกชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า กุลับจามุนนะคะ นี่ เราจะลองชิมกัน
มันไหนว่าฟิน อันนี้อร่อย
อืม
หวานไหมถ้าไม่หวานนี่คือโควิดนะ
หวาน ยังหวานอยู่
เนี่ยเนี่ยอร่อย
มันคือแป้งกับน้ำเชื่อม เอาแหละ สำหรับการมากินบุฟเฟ่อาหารอินเดียวันนี้นะคะ ก็มากันง่ายมากๆเลยค่ะ มาที่ตึก Jewelry Trade Center ที่ถนนสีลมนี่เองนะคะ ก็จะได้มาอิ่มอร่อยกับ บุฟเฟ่อาหารอินเดียในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ทานได้ถึง สอง ชั่วโมง ใครที่ชอบอาหารอินเดียก็แวะกันมาเยอะๆนะคะ